สบายดีพี่น้องอยู่กับซองกินเที่ยวไปกับสาวลาวกินง่ายอยู่ง่ายตามสไตล์สาวลาวนี่สาวเพียวจะพามาผัดผักกูดพี่น้องนี่เหี่ยว ขนาดอยู่ในตู้เย็นนะค่ะบ่อยู่ในตู้เย็นนะกระแดงแล้วป่านนี้ อากาศพลึกพะโลผัดผักกูดใส่หมูเนาะพี่น้องพี่น้องเมนูง่ายๆมื้อนี้เฮาบ่แล้วก็บ่ได้กินโดนเด้อเมนูนี้บ่ได้กินโดนละเอามาซ้อมผักกูดเลยก่อนเพิ่นสิเหี่ยวไปกว่านี้อันใส่ตู้เย็นก็คือเก่าดอกพี่น้องเอ้ยอย่าว่าอันอ่ะมันจะเหี่ยวบ่ใส่ตู้เย็นน่ะอย่าเว้าใส่กันนึกคือจังซี่ล่ะออกมาตู้เย็นเมื่อกี้นี่เด้อพี่น้องเหี่ยวไวไวอยู่ในตู้เย็นมันยังบ่ทนก็สิว่าหยังปานนั้นพุ่นละอากาศนะซ้อมตกมอนรกคุมื้อคุมื้อจมให้แต่ฝนฟ้าอากาศเด้อเดี๋ยวนี้มันร้อนแฮงบ่ไหวแฮงเอากินแนวผัดแน่ยำเฮาก็ยำไปแล้วเนาะลวกก็ลวกไปแล้วยังเหลือแต่ผัด ผักธรรมชาตินี่แหละแซ่บสุดพี่น้องเด็ดผักแล้วก็สิมาซอยหมูได้บัดนี้มันขนาดเฮ็ดแต่แนวกินหลายก็อย่าเบื่อกันเด้อพี่น้อง บ่พาไปเที่ยวแน่สาวเพียวนะพาแต่เฮ็ดแนวกินหลายมันสิตุ้ยเด้อ อันถ้าว่าอยากให้สาวเพียวพาไปเที่ยว พี่น้องต้องอุดหนุนปลาแห้งสาวเพียวดูๆเด้อ <laughs> พาอุดหนุนปลาแห้งสาวเพียว จะมีเงินไปเที่ยวได้ ถ้าแบบไปเที่ยวมันก็ต้องใช้เงินแม่นบ่พี่น้อง การเดินทางเดินทางนู่นนี่นั่นบ่มีเงินบ่มีเงินขึ้นรถเขาเขาไล่ลงข้างทางแล้วเดี๋ยวบ่ได้ไปไสได้ ถ้าว่าอยากเห็นคลิปสาวเพียวไปเที่ยวต้องพากันอุดหนุนปลาแห้งนะแล้วก็เป็นกำลังใจให้หลานสาวเนาะหลานสาวเทื่อแรกเพิ่นอันมาอันแพร่ป่าเฮ็ดจนดึกจนดื่นเหงางกเหงางวยอยากนอนเฮ็ดอันแบบว่าให้กำลังใจเพิ่นให้เพิ่นพอมีเงินไปโรงเรียน <laughs> เทื่อแรกเพิ่นอันว่าขายได้แล้วเพิ่นก็ดีใจแล้วเพิ่นก็ได้เด็กน้อยเนาะเพราะว่าเป็นประสบการณ์เพิ่นหากขายเฮ็ดหันเฮ็ดนี่หั้นนะพี่น้องยังบ่มีประสบการณ์คือผู้ใหญ่น้อยเดียวเพิ่นก็ดีใจเด็กน้อยเฮ้ยมันก็แบบนั้นล่ะก็คือเราตอนยังน้อยแหละหาเงินได้นิดนึงเราก็ดีใจอะนะมันเป็นแบบความภูมิใจให้เราหาเองประมาณนั้นแหละมันก็มีส่วนร่วมเฮ็ดนำหั้นนะนั่นแหละกำลังใจก็ส่วนหนึ่งเงินก็ส่วนหนึ่ง <laughs> สิ่งสำคัญในชีวิตนั่นแหละกำลังกำลังใจก็สำคัญเงินก็สำคัญมันเฮ็ดให้เราขับเคลื่อนชีวิตไปต่อได้เนาะคุมื้อนี้ถ้าบ่มีเงินก็โอ้ตายแอกแรกล่ะหยังก็ต้องใช้เงินมันบ่คือสมัยเรายังน้อยถ้ายังน้อยนั้นเงินเงินมันก็สำคัญอยู่ดอกแต่ว่ามันบ่ได้ปานปัจจุบันเนาะมันโลกมันเปลี่ยนไปแล้วอิหยังมันก็บ่คือเก่าหั้นนะตอนยังน้อยก็มีมีก็เอาบ่มีก็อย่านะไปโรงเรียนนะน้องก็บ่ได้แบบคือปัจจุบันนี้ปัจจุบันนี้มันบ่คือเก่าแล้วเราสิไปเปรียบเทียบกับแต่ก่อนมันก็บ่แม่นแม่นบ่พี่น้องมันก็ตามยุคตามสมัยมันพาแต่เฮ็ดแนวกินล่ะสาวเพียวก็ได้แนวมันสิอิ่มเนาะ <laughs> พี่น้องใครเคยกินเมนูนี้คอมเมนต์มาเด้อผัดผักกูดนี่หมูก็เข้ากระเทินใส่หลายก็สิมีแต่หมูเอาพอละไว้ทอดให้องครักษ์ พี่น้องล้างผักกูดมาแล้วเนาะเราก็สิตำเครื่องกระเทียมมะเขือ ลงไปเลย ใส่กันฟุ้งก่อน เฮ็ดแต่แนวกินมาลงโป่งเป้งนี่แหละ ไผยังบ่ทันสั่งปลาแห้งก็สั่งเด้อพี่น้องมันสิเบิดปลาน่ะ สั่งแบบว่าอ่าส่งไปพร้อมหมู่เลยเนาะ ก็ขอบคุณอ้ายชายทุกคนเนาะที่อุดหนุน สั่งแบบครบทุกภาคเลยของประเทศไทยเนาะ <laughs> มีทุกภาคทุกใต้เหนือกลางมีหมดเลยเดี๋ยวนี้นั้น ก็เลยขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้าอ้ายทุกคนเลยถ้าไผยังบ่ทันสั่งก็ฝากอุดหนุนแหน่เด้อ <laughs> เพื่อเป็นอันหยังก็ อัน เงินค่าอันขนมให้อันน้องเอ่อให้ให้หลานให้หลานสาวเนาะ นี่ เพิ่นเงินค่าขนมให้เพิ่นไปโรงเรียน <laughs> ถ้าว่าอัน ถ้าว่าถุงใดมัน มันตัวน้อยก็สาวเพียวก็สิใส่ให้หลายเพราะว่ามันตัวน้อยอันปลาธรรมชาตินะพี่น้องบอกก่อนว่ามันมันจะบ่เท่ากันเป๊ะเนาะมันจะมีน้อยมีใหญ่หั้นนะผสมกันไปก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง มันก็ค่าส่งค่าหยังเราก็ อ่าสาวสาวเพียวก็บ่ได้เอานำหลายเพราะว่า เพราะว่าอันย่านมันแพงโพดเกินไปนะเราก็เอากำไรนิดๆหน่อยๆพอแล้วพอได้ค่าขนมให้หลานสาวแล้วก็พอแล้วสาวเพียวก็บ่ได้เอาหลายเนาะเพราะว่าช่วยๆกัน อันทางอ้ายเพิ่นเพิ่นก็อยากอุดหนุนทางสาวเพียวก็ บ่อยากเอาค่าส่งแพงแฮงหลายนะ ช่วยๆกันเราก็เงินทองมันหายากเนาะทุกมื้อนี้แค่แค่เพิ่นแบบ อุดหนุนสาวเพียวก็ดีใจแล้วนะบ่จำเป็นต้องได้กำไรหลวงหลายหยังดอก ไปพี่น้องเราไปผัดบัดนี้เราตำเครื่องแล้วล่ะ มาพี่น้องมาผัดบัดนี้ นั่งเฝ้าแต่เตาไฟแล้วแต่ละมื้อพี่น้อง <laughs> ร้อนปานใดก็เฝ้าเตาไฟ ร้อนปานใดก็ต้องเฮ็ดแนวกินคือเก่า เมนูไล่ปลาแดกอีกแล้วมื้อนี้ งดปลาแดกจักสองสามมื้อ <laughs> ลงแดง พอดี งดมื้อหนึ่งก็แบบ คิดฮอดปลาแดกแล้ว เอาลงไปเลย อืมไฟไหม้ไฟไหม้แขนข้อยเอาพี่น้องเอาหมูลงไปเลยอืมลมไอมะเขือเข้าตาบู๊แก๊สค่อยคือโพดแท้ละบัดนี้เอาพี่น้องเอาผักบงลงไปเลยบัดนี้เอาผักบงว่าซั่นถ้าเพียบ่ผิดเด้อพี่น้องผักกูด <laughs> ลงหน้าลงหลังเอาเราจะมาปรุงเครื่องเด้อบัดนี้ใส่น้ำมันหอยใส่น้ำตาลใส่แป้งนัวนะพี่น้องก็น้ำปลาอ้าวผัดบัดนี้ต้องผัดให้มันเปื่อยเด้อพี่น้องมันสิบ่แซ่บพี่น้องได้แล้วตักออกเด้อบัดนี้อะฮ้อน อ้าว พี่น้องสิมาปิ้งปลาได้ปะนี่ นี่ปลา ลองปิ้งให้พี่น้องเบิ่ง คนเบิ่งก็ขอมาเนาะ ปลากับปลาธรรมชาตินี่แหละพี่น้องเอ้ย อัน มันก็สิโตน้อยโตใหญ่บ่เท่ากัน ก็สิบ่งามอันคืออันที่ว่าอันเพิ่นอันสีสีมันอันแดงๆงามๆน่ะนั่นก็เจ้าอันลมควันเนาะพี่น้อง ย่างแบบหยังก็ ย่างถ่านแบบลมควันนะพี่น้องอันนี้สาวเพียวตากแดดมันก็จะสี ซีดๆแบบนี้แต่ว่ารับประกันความนัว ความแซ่บเนาะพี่น้อง ทอดกระจวดว่าเดี๋ยวเราก็ขึ้นเลยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่า ปลาแห้งเนาะทอดโดนไหม้ได้ <laughs> เจียวพริก พี่น้องเสร็จเรียบร้อยแล้วแนวกินเฮากันนี่ พระเอกของเฮาเนาะผัดผักกูดใส่หมู มาเด้อพี่น้องมากินนำกันแซ่บๆเลย ใครเคยกินคอมเมนต์เข้ามาเด้อพี่น้องเมนูนี้ ก็ที่เคยหลายๆคนนั่นแหละเนาะอันนี้ก็ปิ้งปลาห้าวที่จะเพียวเฮ็ดเองนะเนาะ ถ้าว่าอันจะเพียวกินเพื่อเด้อก็ก็สิบ่อิ่มคือเก่าแหละพี่น้องถ้าบ่สั่งไปกินเองเนาะ ถ้าว่าจะเพียวกินที่พี่ก็สิบ่อิ่มทางพุ่นเนาะ ก็ลองสั่งไปซิเบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องฝากอุดหนุนแหน่เด้อจ้ะพี่น้อง แล้วก็ อันแม่นไผสั่งไปก็ฝาก ติชมแหน่เด้อจ้ะพี่น้องว่าแซ่บหรือบ่แซ่บจังไดเนาะพี่น้องสาวเพียวจะได้เอามาปรับปรุงแล้วก็ต่อไปก็จะมีปลารสเคียดนั่นแหละสาวเพียวกำลังติดต่อแม่ค้าอยู่เนาะที่ว่าเพิ่นสนใจบางคนเพิ่นก็ถามว่าบ่มีปลานิลบ่สาวเพียวอ่ามันบ่มีนะมันเป็นน้ำอ่าธรรมชาติถ้าว่าปลานิลส่วนมากที่เขาเอามาเอ็นแห้งมันก็สิเป็นปลาเลี้ยงเนาะ ถ้าว่าน้ำธรรมชาติก็มีนิดๆหน่อยๆมันบ่หลายสิพอจะมาเฮ็ดแห้งแม่นบ่พี่น้องเอาแหละสาวเพียวก็จะขออำลาพาจาก โอ้ย อิหยังเข้าตาแล้วบัดนี้ <laughs> เราก็ขอบคุณขอขอบใจทุกท่านหลายที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อจ้าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าเด้อจ้าพี่น้องเป็นกำลังใจให้สาวเพียวให้คลิปต่อไปเนาะใครเข้ามาใหม่ก็ฝากช่องน้อยๆบ้านๆในเด้อจ้าพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้สาวเพียวขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าโดยสบายดี